เมื่อบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม โอ้อัลลอฮ์โปรดทรงให้ทางนำที่เป็นทางนำที่เที่ยงตรงที่ตรง ที่ไม่มีการขดเคี้ยวใดๆซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฮาซาลิอับดีวะลิอับดีมาซะอัน นี่คือโองการต่างๆที่เฉพาะ บ่าวของอัลลอฮ์ และบ่าวของอัลลอฮ์ก็จะได้รับในสิ่งที่เขาขอ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานการละหมาดทุกครั้งที่เราละหมาดจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้อง ใคร่ครวญเหมือนกับว่า เมื่อเวลาเราอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเสมือนว่าเรานั้นได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ได้สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานึกพี่น้องผู้ที่มีอีมาน ว่าเมื่อเวลาเราอ่านเมื่อเวลาเราได้ยินคำนี้เนี่ย เราจะต้องนึกว่าอะไรบ้างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เป็นผู้ที่ดูแลเรา เราจะต้องนึกเมื่อเรานึกพี่น้องผู้ที่มีอีมาน เราจะสะดุ้งกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องลองคิดแล ว่าเมื่อเมื่อเวลาเราอ่านว่าอัลฮัมดุลิลละห์ให้เรานึกว่าความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ทรงให้มันมีอะไรบ้างล่ะ อาหารการกิน เครื่องดื่ม ทรัพย์สินต่างๆครอบครัวของเรา และเรากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งคำว่าอันอาลามีนไม่หมายถึงอะไร อะไรก็ตามแต่เอิ้นจากอัลลอฮ์หมายถึงว่าสิ่งถูกสร้างท่านชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบท่านได้กล่าวว่าโองการนี้เนี่ยเป็นโองการที่บ่งบอกถึงว่าให้เรานั้นมีความรักต่ออัลลอฮ์ เพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีมาน พอเมื่อเรารักอัลลอฮ์เนี่ย แสดงว่าเรานั้นรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงให้ ใครที่ให้เรา ไม่มีใครหรอกที่บอกว่าเรานั้นเกลียดเขา ดังนั้นเมื่อเราว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแสดงว่าเรานั้นยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงให้อัลลอฮ์ทรงดูแล และเมื่อเรากล่าวว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตา ให้เรานึกพี่น้องผู้ที่มีอีมาน ให้เรานึกให้เราใคร่ครวญว่าประโยคนี้เนี่ยมันคือประโยคในการหวัง เหมือนที่ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เหมือนกับท่านอิบนุลกัยยิมท่านได้กล่าวว่าโองการนี้เป็นการหวัง หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเรา ทรงกรุณาเราให้เรานึกพี่น้องแล้วนึกสภาพจริงของเรา ว่าเราต้องการอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา